สวัสดีค่ะ วันนี้สปายพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในบรรยากาศของงานประกาศรางวัลค่ะ Samart Innovation Awards ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ งานเพื่อความสามารถของคนไทย ซึ่งจะต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ สิบ แล้วล่ะค่ะ กลุ่มบริษัทสามารถได้จัดโครงการประกวดออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ร่วมกับเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยค่ะ และได้จัดต่อเนื่องกันมาจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด นี้ค่ะซึ่งตลอดมานะคะก็ได้รับความสนใจและมีน้องๆนักศึกษานะคะมาร่วมงานกันอย่างมากมายค่ะ และในปี สองพันสิบเอ็ด นี้นะคะได้เน้นที่แนวคิดของการนำเทคโนโลยีค่ะมาใช้เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ
สามารถ Innovation Award เนี่ยก็มีโครงการแคมเปญที่ดีมากเลยนะคะ ในการที่จะเชิญน้องๆ นักคิดเนี่ยนะคะมาทำตัวแคมเปญประกวด Mobile Application โดยใช้ธีมที่ชื่อว่า Travel and Leisure คือการท่องเที่ยวนี่มันโดนใจทททมาก แน่นอนนะคะ อยากที่จะสนับสนุนตรงนี้ และเป็นการต่อยอดไอเดียของน้องๆด้วย เราให้ไอเดียเราให้คอนเซปต์ไปเขาสามารถที่จะไปแตกลายขยายออกมา แล้วก็ทำตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะคะ มองเป็นสองมุมนะคะ มุมหนึ่งคือตอบโจทย์ทางด้านธุรกิจ อันนั้นคือว่าถ้าเขาเห็นข้อมูลแล้ว แล้วเขาต้องการที่จะซื้อแล้วเขาสามารถซื้อขายได้โดยตรงนั้นก็จะมีนะคะ น้องส่วนหนึ่งที่เขาทำในเรื่องของ business แต่อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์อันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้าง brand awareness ในส่วนของประเทศไทย ที่พอคนใช้แอปพลิเคชันแล้วอยากที่จะมาเดินทางท่องเที่ยว อยากที่จะมาเห็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยก็มี
และตอนนี้เซอร์ไพรส์ก็มาอยู่กับน้องๆที่เพิ่งได้รับรางวัลมาหมาดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้เล่าถึงรายละเอียดของผลงานค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับ ก็คือแอปพลิเคชันกอดเมืองไทยกันเถอะนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยนักท่องเที่ยวทุกอย่างครับ ตั้งแต่การวางแผนการท่องเที่ยว จนไปถึงการสร้างไดอารี่ระหว่างการท่องเที่ยว และสุดท้ายก็จะเป็นการแบ่งปันไดอารี่เนี่ยครับเข้าไปให้นักท่องเที่ยวคนอื่นได้เอาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจต่อไป ดีใจมากๆครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนรุ่นน้องนะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเข้ามาเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองในวันนี้
มาอีกทีมหนึ่งบ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยได้รางวัล Silver Award นะคะ แต่ปีนี้มาได้เป็น Gold Award นะคะ อยากจะให้เล่าถึงรายละเอียดของผลงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับโปรแกรม Infada นะครับจะเป็นโปรแกรมเบราว์เซอร์รูปแบบใหม่นะครับที่จะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่ผู้ใช้สนใจมาแสดงขึ้นมาโดยที่จะไปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้นะครับทำให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทันใจและมีประสิทธิภาพครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับคือเปิดโอกาสให้ Developer หรือว่านักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยได้เข้ามาประลองฝีมือกัน ลองดูว่าไอเดียของคุณเจ๋งแค่ไหน
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลทุกๆคนด้วยนะคะ โครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ทาง Cyber City ของเราค่ะ ก็จะคอยติดตามและก็นำเสนออย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่วันนี้หมดเวลาของเซอร์ไพรส์แล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถ Smart Solutions Smart Life.